นะคะคนเดินมาอยู่นะคะขึ้นมาข้างบนอยู่นะคะ
ไม่ต้องขึ้นไป
ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง <laughs> เอามาจากไหนเนาะค่ะ
โอ้ยตลาดไป มาจากไอ้นี่แหละจากแถวนี้เอง
อ๋อแถวนี้เนาะ
เอาขึ้นไป ดื้อนะ
มามาสะเดาะเคราะห์แล้วคะ
จ้าสะดอกเขา
เอาเสร็จแล้วบ่คะ
ยังค่ะนี่มันดื้อ
อ๋อดื้อ
มันไม่อยู่
ก็เลยพาขึ้นมาข้างบนก่อน
ไป
<laughs> ได้ยินแต่เสียง
ถ้ามาทีไรชอบขึ้นมาข้างบน
บอกโอ้ไปไหว้เลยลูก
มาที่ไหนอะแม่
อ๋อถามหากุมารอืมรู้จักกุมารด้วย
เขาไปหากุมาร
แม่กุมารล่ะ
อ่ะขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
แม่ขอเล่นของเล่นหน่อย
โอ้ยขอเลข
แม่ขอเล่นของเล่นหน่อย
ขอกุมารก่อน
โอ้โห กี่ขวบแล้วคะ
สามค่ะ
สามขวบ
สามขวบ
ขอเลขนะคะท่านผู้ชมพูดเองเลย
แม่เนี่ยขอของเล่นได้ไหม
ขอกุมารหวยออกอะไร
แม่หนูขอ
ขอเลขขอเลข
ขอขอเลขกุมารก่อนถามกุมารหวยออกอะไรคะ
เลขสาม
ถามเรื่องอะไรอีก
เลขสอง
เลขสาม
เลขสามเลขสอง
จ้ะ
เขาเคย
แม่แม่หนูขอได้ไหมแม่หนู
กุมารบอกว่าถูกไหม
กุมารบอกถูกไหมลูก
ขอได้ไหม
กุมารบอกถูกไหม
แม่หนูกุมาร
ขอกุมารถามกุมารถูกไหม กุมารบอกถูกเหรอ
แม่หนูขอของเล่นได้ไหม
ขอกุมาร
ไม่ไม่
คุณแม่ก็ถามนะคะว่ากุมารบอกถูกไหมถูกนะคะท่านผู้ชม
แม่หนู
ตัวเล็กๆเองนะยังพูดว่าขอเลขขอเลขนะคะเอ๊ะทำไมถึงรู้นะคะ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่ได้ของกุมารลูกของกุมาร
ไม่ ไม่อยากได้
เราอยากได้ เขาเคยบอกถูกไหมคะคุณแม่
ยังยังไม่เคยบอกเนี่ยเพิ่งบอกนี่แหละ
อ๋องวดนี้เลยเนาะงวดแรกเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอกุมารหรือยังยังไม่ได้ขอกุมารเลย
สามขวบสามขวบนะคะ
กุมารขอน้องเล่นก่อนนะแม่
อ่ะขึ้นมาก็ว่าขอเลขขอเลขแม่ขอเลขแม่ขอเลขนะคะ
แม่หนูขอนี้หน่อย
เล่นของกุมารก่อน
อ่านะคะ
แม่หนูขอนี้หน่อย
ไม่ได้นี่ของกุมารเห็นไหมเขา เขาดุกุมารไม่ให้เล่นขอกุมารก่อนขอน้องก่อน
หนูขอได้ไหม
กุมารบอกว่ายังไง
หนูขอได้ไหม
กุมารเล่นก่อนสีเขียว ของเขาแกะไม่ได้ลูก
ไหนกุมารบอกตัวไหนลูกเมื่อกี้อาย้ำให้ป้าหน่อยเร็ว
เอานี้
ฮะ
เอารถ
เอารถบอกป้าก่อนป้าบอกป้าก่อนกุมารบอกเลขอะไร
เอารถเหรอ บอกป้าก่อนไหนไหนกุมารบอกตัวเลขตัวไหนเมื่อกี้ลูก
เลขสอง
เลขสองเลขอะไรอีก
เลขสาม
โอ้เขายังจำได้อยู่เนาะ
หนูชอบ
ไม่ชอบ
โอ้หนูชอบนะคะท่านผู้ชม งวดแรกเด้อนะคะ
หนูจะเอก
พูดจนเป็นเด็กแค่นี้เองนะคะยังยังถามอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเลขสองเลขสามนะคะ
เอาหน่อยหนูขอหน่อย
ของกุมารลูกของ กุมารไม่ได้ตรง่นี้ได้จอหนูเล่นอยู่ตรงนี้ได้จอ
ไม
อยากได้อยากได้
ขอนี้หนูขอ
ขอกุมารก่อนขอกุมาร
ขอก่อนลูก
หนูขอได้ไหม
กุมารบอกว่ายังไง กุมารอย่าเพิ่งกระโดดกุมารหนูขอเล่นของเล่นก่อนได้ไหม
ได้ไหม
พูดตามแม่ก่อนกุมารคะ
กุมารขอขอได้ไหมไหม
ไม่ต้อง
คุณแม่ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมซื้อเด้อที่น้องบอก
บอก ไม่เคยซื้อสักทีไม่เคยเล่นของกุมาร
สามสองสองสามเพราะว่า เด็กประมาณแค่นี้น่ะเขาอาจจะลืมแล้วตัวเลข
บอก
แต่พอมาถามอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ยังบอกเลยตัวเลขสองสามเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะก็มีแม่แล้วก็เด็กอายุประมาณสามขวบนะคะ มาสะเดาะเคราะห์นะคะ แต่ว่าลูกก็ นะคะพูดเก่งนะคะซนนะคะท่านผู้ชม ก็อยากขึ้นไปนะคะข้างบนนะคะอย่างที่แม่พูดให้ฟังนะคะ คุณแม่ก็พูดให้ฟังว่าลูก นะคะอยากขึ้นไปข้างบนนะคะไปไหว้ตรง รูป องค์พระพุทธรูป องค์ใหญ่นะคะอยู่ข้างบนนะคะเมื่อกี้นะคะ อยากเล่นกับ กุมาร คุณแม่บอกว่ามาที่นี่ทีไรก็อยากขึ้นมาข้างบนทุกทีเลยนะคะ ก็นะคะเด็กสามขวบเองนะคะ ขึ้นมานะคะครั้งแรกนะคะเอ็ดนี่ก็ถ่ายทำอยู่นะคะก็ได้พูดนะคะว่าแม่ขอเลขนะคะแม่ขอเลขนะคะตัวแค่นี้เองตัวเล็กๆนะคะสามขวบ นะคะ พูดกับแม่นะคะ อ่าแอดมินถามก็บอกตัวเลขอยู่นะคะสองสาม พอสักพักถามอีกครั้งหนึ่งนะคะถามอีกครั้งหนึ่งก็พูดคำว่าสองสามเหมือนเดิมนะคะ สองสามสามสองนะคะ คือเขายังจำได้นะคะ สามขวบเองนะคะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะ ปกติแล้วเด็กประมาณนี้ก็จะลืมนะคะพูดแล้วก็แล้วไปนะคะอาจจะลืม จะลืมไม่สนใจนะคะมัวแต่อยากเล่นนะคะแต่ว่าเอ็ดนี่ถามนะคะย้ำอีกนะคะว่า อ่ากุมารนะคะบอกตัวไหนบอกว่าสองสามสามสองนะคะ ยังพูดตัวเดิมนะคะยังให้ตัวเดิมนะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะเอาไปเป็นแนวทางนะคะเพราะว่า น้องก็ บอกมานะคะงวดนี้งวดแรกนะคะไม่เคยบอกไม่เคยพูดนะคะ ก็มาพูดที่นี่นะคะ ที่วัดป่าธารทิพย์ทรงธรรมนะคะมากับแม่นะคะ ค่ะก็ ตัวเลขของ เด็กสามขวบนะคะหรือว่า อาจจะมีเซนส์ก็ได้นะคะ ทางขี้เหร่มากเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยมาเมื่อกี้นะคะ ฝนตกทุกวันถนนหนทางก็ นะคะชำรุดเสียนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ค่ะอันนี้คือเตรียมงานงานบุญกฐินใช่ไหมคะ
ครับเดือนตุลา
อ๋อเตรียม เดือนตุลาคม
ครับยี่สิบเก้าสามสิบ
อ๋อยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้คือเตรียมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ล้มมาก็เห็นอยู่ใจ
อ๋อมาก็เห็นแบบนี้เลย
ครับ
อ๋อ กฐินนะคะ ที่วัดป่าทานทิพย์ทรงธรรมนะคะ เตรียมเสร็จแล้วนะคะรอ รอแต่เวลานะคะนู่นนี่นั่นก็ได้ครบทุกอย่างแล้วนะคะโอ้สวยงาม เรียบร้อยแล้วนะคะ ปู่ก็ได้บอกว่า จะมีรถบัสนะคะมาหนึ่งคันนะคะจากทางไกลนะคะมาร่วมงาน บุญกฐินนะคะ แอดก็มาทุกปีนะคะงาน ไม่ว่าแต่งานนวันเกิดหลวงพ่อนะคะก็มา หลวงพ่อก็จะจัดทุกปีนะคะที่วัดป่า ทานทิพย์ทรงธรรมนะคะ ข้างบนก็มีแต่หินนะคะ หินแล้วก็ต้นไม้นะคะ อยู่บนเขานะคะ วัดนี้นะคะสร้างอยู่บนเขานะคะ ค่ะที่วัดป่าทานทิพย์ก็มีผู้คนนะคะมา หานะคะหลวงพ่อเรื่อยๆนะคะเพราะว่าหลวงพ่อก็ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ รถมาหลายคันอยู่นะคะ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ท่านใดอยากมาก็มาได้นะคะพิกัดก็ บ้านจรัสนะคะ ตำบลจรัส อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นองค์หลวงปู่สวงนะคะ